สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับในชุดสรุปนะครับ3ตัวบนนะครับประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ กับชุดตัวเลขที่เลือกมานะครับที่คัดมาสรุปให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับสูตรที่ลงไว้นะครับงวดนี้ หลักร้อยลงไว้2สูตรเทียบชนนะครับชนกันที่781นะครับ จริงๆสูตรหลักร้อยก็ยังเหลืออีก2สูตรนะครับ แต่ผมก็ ลง แค่นี้นะครับ2สูตรนี้ ส่วนหลัก10นะครับที่ลง2 4 6สูตรนะครับสูตรที่เหลือก็ยังมีนะครับ ชุดแรกนี้ชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับชุดที่2นี้ชนกันที่0กับ9ชุดที่3นี้ชนกันที่4กับ5หลักหน่วยก็6สูตรนะครับที่ลงนะครับสูตรที่เหลือก็ยังมีแต่ว่าก็ พอสมควรนะครับที่จะรวบรวมสรุปให้นะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้นะครับ หลักร้อยก็เอาตาม ที่ชนเลยนะครับ2สูตรเทียบชน ที่จะเลือกมาที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับก็จะมีเลข1นะครับ เลข7เลข8นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนได้เลขคี่นะครับงวดนี้ถ้าสูตรยังไปต่อนะครับ ใน ชุดนี้ก็จะมีเลข7กับเลข1นะครับที่เป็นเลขคี่นะครับ หรือใคร ชอบที่เหลือนะครับสูตรที่เหลือถ้าเป็นเลขคี่ก็จะมีเลข3นะครับที่มองว่าเด่นนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ถ้าใครชอบเลขคู่ก็ เลข0กับเลข2นะครับเด่นนะหลักร้อยนะครับ ผมก็จะวัดไปตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ1กับ7นะครับ ถ้าให้เลือกใหม่ตัวหนึ่งก็จะเลือกเลข3นะครับเลือกไปตามสูตรเลือกคู่คี่แต่วัดดวงวัดใจไปตามนี้นะครับ หลัก10นะครับงวดนี้สูตรเลือกคู่คี่นะครับได้เลขคี่นะครับ ที่ผ่านมาหลัก10บนนี้ก็มาเป็นเลขคู่9งวดติดนะครับ งวดนี้จะไม่มาเลขคี่ให้เลยนะครับผม วัดใจไปที่เลขคี่เลยนะครับงวดนี้ ตัวที่เลือกมานะครับในหลัก10ที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับก็จะมีเลข1เลข5เลข7แล้วก็เลข9นะครับ วัดไปที่เลขคี่นะครับหรือใครชอบเลข3นะครับก็ลองดูนะครับเลขคี่ที่ไม่ได้เลือกมานะครับเลข3หลักหน่วยนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ ได้เลขคู่นะครับสูตรที่ลงนะครับงวดนี้ ก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ไปเลยนะครับวัดใจไปนะครับ0 4 6ส่วนเลขคี่ที่เด่นนะครับ เลข9นะครับในหลักหน่วยผมเผื่อไว้ที่เลข9นะครับ เลขคี่นะครับ ถ้าเอาตามนี้นะครับหลักละ4ตัวนะครับหลัก10หลักหน่วยจับคู่ชุดก็จะได้16คู่ชุดนะครับตามนี้ ชุดเต็มนะครับ16คู่ชุดนะครับ เผื่อว่านะครับเราคัดเด่น ผิดนะครับบางทีมันก็อยู่ในชุดเต็มนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเอานะครับการตัดสินใจนี่ของใครของมันนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ถ้า คัดเด่นนะครับถ้าเอาตามสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ถ้าใครไม่มั่นใจก็ เลือกเอานะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวบนเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดแรกที่ลงที่ลุ้นนะครับ16ธันวานะครับก็ เป็นสูตรเดียวนะครับมีแต้ม2แต้ม3แต้ม4นะครับ ถ้าในนี้คู่ที่ตรงแต้มนะครับก็จะมี อยู่3คู่นะครับ แต้มนะครับแต้ม2แต้ม3แต้ม4แถวเลข1ไม่มีนะครับที่ตรงแต้มนะครับแถวเลข5ก็จะมีคู่59นะครับแต้ม4แถวเลข7ก็จะมี76นะครับแต้ม3แถวเลข9ก็จะมี94นะครับแต้ม3ก็จะมีแค่3คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับเผื่อว่าใครจะวัดไปนะครับ กับสูตรแต้มรวมนะครับจะมาไม่มา แต่ถ้าให้เลือกตามตัวเด่นนะครับงวดนี้ ในหลัก10นะครับ ตัวที่มองว่าเด่นก็จะมีเลข5นะครับ5 7 9นี้ ก็เรียกว่า ทั้ง4ตัวนะครับสูสีกันนะครับสูตรที่ได้นะครับ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ก็มองว่ามีเลข0นะครับจากภาพรวมของสูตรก็ มองว่าเด่นนะครับแล้วก็เลข6นะครับ เลข4เลข9ก็ลองลงมานะครับ ถ้าพิจารณานะครับจากตัวเด่นนะครับ นี่คัดออกมาให้ดูนะครับคู่ที่ตรงแต้ม3คู่ก็จะมี59นะครับ แถวเลข7 76แถวเลข9นะครับ94 3คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับแต่ถ้าให้คัดเด่นนะครับ ผมให้น้ำหนักไปที่เลข6นะครับหลักหน่วยบนนะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับ จากภาพรวมของสูตรนะครับ ก็ แถวเลข6นะครับหลักหน่วยนะครับ ถ้าคัดตามเด่นนะครับก็จะมี16 56 76ไม่มีแล้วนะครับตรงแต้มนะครับแล้วก็96นะครับ อันนี้ไม่ตรงแต้มนะครับ3คู่นี้นะครับ คัดเด่นนะครับ คัดตามตัวเด่นก็ ชอบเลข6นะครับหลักหน่วยงวดนี้นะครับตัวรองลงมาก็จะเป็นเลข0นะครับถ้าใครชอบ เลข0ก็ดูแถวเลข0นะครับ แต่ถ้า หลัก10ก็579ในสูสีกันนะครับ579ก็ลองดูวัดดวงวัดใจนะครับตัวเด่นก็ ลองดูนะครับวัดใจไปที่เลข5นะครับแถว หลัก10นะครับ79ก็ชอบนะครับ แต่เลข6นะครับเด่นตามสูตรนะครับลองดูนะครับ จะมาไหมจะมาคู่กันหรือเปล่านะครับ เด่นในหลักหน่วยนะครับเลข6นะครับจะมาไม่มานะครับก็ตามนี้นะครับชุด คัดเด่นนะครับแถวนี้ตามแต้มนะครับแถวนี้มองว่าตัวเด่นนะครับคัดจากตัวเด่น ก็คัดให้6คู่นี้นะครับคู่เด่นนะครับส่วนที่เหลือนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับไปพิจารณาดูนะครับ หลัก10นี่ก็ลองดูนะครับ579นะครับลองดูนะครับ แต่หลักหน่วยชอบเลข6นะครับ ถ้าจับ3ตัวนะครับวัดดวงวัดใจไปนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับ วัดไปที่ เลข1นะครับตัวเดียวนะครับลองดูนะครับ เอาตามที่ชอบนะครับ จับตามนี้นะครับก็จะมี1 5 9 1 116นะครับ176 156วัดใจไปที่เลข1ตัวเดียวนะครับหลักร้อยนะครับ ที่เป็นเลขคี่194 196นะครับอันนี้ให้เลือกเอานะครับเอาตามที่ชอบนะครับ ถ้าเอาทั้งหมดมันก็เยอะนะครับเอาตามที่ชอบแล้วกันนะครับ ถ้าส่วนตัวก็ชอบ176นะครับที่ตรงแต้มนะครับ156อันนี้ไม่ตรงแต้มนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ให้ดูนะครับแต้มรวม3ตัวบนเป็นสูตรใหม่เหมือนกันไม่ใช่สูตรใหม่นะครับสูตรเก่าปรับเพิ่มนะครับ3ตัว3แต้ม แต้ม5แต้ม6แต้ม7นะครับ ถ้าใน6คู่ที่จับให้3ตัวนะครับมีคู่ไหนที่ตรงแต้มหรือเปล่านะครับ ก็จะมี159นะครับเข้าแต้ม5นะครับคู่ที่ตรงแต้มนะครับ อันนี้แต้ม8ไม่มีนะครับอันนี้แต้ม4ก็ไม่มีนะครับไม่ตรงแต้มนะครับอันนี้คือคู่ที่ตรงแต้มนะครับ11 12อันนี้ก็ไม่ตรงนะครับอันนี้14ก็ไม่ตรงก็จะมีคู่196นะครับที่ตรงแต้มนะครับ16เข้าแต้ม6นะครับที่ตรงแต้มมีอยู่2คู่นะครับ แต่ที่ชอบ ส่วนตัวนะครับก็176กับ156นะครับ หรือใครจะเลือกทั้งหมดก็ลองดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับค่อยมาว่ากันนะครับแต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่างวดนี้งวดสุดท้ายนะครับของปี เพราะว่าปีนี้วันที่30ธันวาเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปออกวันที่2มกราคม68นะครับงวดหน้านะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับค่อยมาว่ากันถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ2568นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ